สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Minny Thiprapha นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมากินยำค่ะ จะเป็นยำกุ้งสดนะคะ ซึ่งยำกุ้งสดแล้วก็ใส่หอยนางรมด้วยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ยั่วๆ กินข้าวเย็นด้วยกันนะคะใครยังไม่ทาน แล้วก็เมนู ส้มตำหมูยอเหมือนเดิมค่ะ กินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ ยั่วๆยั่วๆน้ำลายสอโหยำแบบอร่อยมาก น่ากินมาก <coughs> ขอทานข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ